เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนวมุง่งตรงดอนทางพปรนิพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาดี๋ยขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวมือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาคลอลูก พอจะไปสบายคล้ายกับต,ตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะแล้วทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใส ร้ายกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันในทุกสิ่งให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราเนี่ยให้ว่างว่างนะจ๊ะให้ปลด ให้ปล่อยให้วางทำใจว่วางๆแล้วก็รวมใจหยุดนิง่งๆนุมน่มๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนือ้อจากจะเดือขึ้นมา สองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นเรานำมาขึงให้เตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึง่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึง่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากาบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับ ทายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดเป็นที่ดับเป็นที่หลับแล้วก็เป็นที่ตื่นของเรา อีกทั้งเป็นต้นทางไปสู่อายตยะนานิพพานต้นทางที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานที่พระพุทธเจา้าพระอาราหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์นับประสงค์ไงพระองค์ไม่ทวนท่านเร่อหยุดใจอยู่ที่ทุ่งนี้นะจ๊ะจากที่ท่าน ลดปล่อยวางคลายความผูกพันทุกทุก,ทกับทุกสิ่งแล้วเราเห็นว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถดับทุกข์ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นท่ทนกับลดปล่อยวางคลายความผูกพันและใจ เมื่อคลายความผูกพันก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดตั้งหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเนจากนี้นะพอถูกโซนก็ตกโซนก็ไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมจากภายในลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆตัวตะกรฟองไขแดงของไก่ใสบริสุทธิ์ทีเดียวติดจะตรงกลางตรงนี้มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ใจของท่านกระตั้งมั่นนิ่งแน่นนุโนวนควรในการงานทั้งกระยุด นิ่งหยุดในหยุดนิ่งอย่างเดียวพระถูกส่วนก็ดวงธรรมดวงแรกทะเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคนี่ก็ขยายส่วนออกไปใจก็เคลื่อนกบไปสู่ภายในเข้าถึงดวงธรรมอีกดวงหนึ่งที่ใสบริสุทธิ์กว่า เรียกว่าดวงศีลข้ากลางดวงศีลท่านก็จะเข้าถึงดวงสมาธิเข้ากลางดวงสมาธิก็ถึงดวงปัญญาท่านยู่จุในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงมุตยึดจุนในกลางดวงมุตก็เข้าถึงดวงมุติยานทัศนะอยึอจุ่ในกลางดวงมุติยานทัศนะท่านก็ เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดกายมนุษย์ละเอียดที่มีลักษณะเหมือนกายหยาบภายนอกแต่ะละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่าท่านก็จะเห็นไปตามลำดับอย่างนี้กระทั่งเข้าถึงกายทิพย์ในกลางกายที่เข้าถึงกายอรรถบพรม ในกลางกายโลรมท่านก็เข้าถึงกายอร um, ูปพรมในกลางกายรโพรม์ท่านก็เข้าถึงกายทมโคตภูในกลางกายทมโคตภูท่านก็เข้าถึงกายทมปโสดาบันในกลางกายทมปโสดาบันท่านก็เข้าถึงกายทมพระสกิทาคามีในกลางกายทมพระสกิทาคามีท่านก็เข้าถึงกายทมพระอนาคามีในกลางกายทมพระอนาคามีท่านก็ พอถึงกายตามปรหัตทุกกายมีอยากมีกายอยากมีกายละเอียดนับรวมแล้วได้สิแปดกายแต่ละกายก็จะถูกเชื่อมในด,ดวงธรรมหนึ่งชุดชุดละหกดวงกายจุดท้ายคือกายทรรประหลาตผลเป็นกายปมหมอยมรรคผลนิพพานต้อง ดำเนินอรอยตามอย่างที่ด้ยจุดกระนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไม่ตามลำดับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นอย่างนี้บรรลุอย่างนี้แล้วท่านกำนังนมาถ่ายทอดเพราะเห็นว่ามนุษย์ทุกคนก็มีพังชีวิตเช่นเดียวกับพระองค์มีกายในกายมีดวงธรรมในดวงธรรมอย่างนี้แหละซ้อนๆกันอยู่ แล้วก็มีภาษาวกได้มาศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติตามคำสอนของท่านในสุขะบุลุทำตามท่านเช่นเดียวกันกายของเราก็เหมือนกับกายของท่านอย่างนั้นแหละมีกายภายในที่สนซ้อนกันอยู่เป็นชีวิตที่มีสาระมีแก่นสาร ที่ลุ่มลึกไปตามลำดับเพราะฉะนั้นเรากพจะต้องเริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ที่ส่วนกลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะให้ใจหยุดนิ่งใจหยุดนิ่งอย่างเดียวก็ได้หรือจะกำหนดเครื่องมองังงที่เป็นบริกรรมอนิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา จะเป็นดวงใสๆดวงแก้วใสๆจะเป็นองค์พระหรือจะเป็นรูปพระเดะกุลหลวงปู่พระมงคลเทบุนิสุจัตทสโรปุคนพวิยาธรรมกายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้กำหนดเป็นภาพเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราทถนัด นึกได้ง่ายสบายใจเราก็นึกภาพนั้นนะเป็นบริกรรมมนีมิตรเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราให้ตรึกนึกถึงดวงใสสมมุราเอาดวงใสเป็นบริกรรมมณิมิตรนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆใสอย่างสบายๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอารหังสัมมาอารหัง สมมาอรหังทุกครั้งที่ภาวนาสมมาอรหังใครจะต้องไปลืมตรึกนึกถึงดวงใสอใจหยุดอยู่นในกลางดวงใสใสลระคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะจนกว่าใจจะหยุดนิ่งพอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งำําวาวนาไปเอง คือใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากหยุดนิ่งๆกลางดวงใสๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรังต่อไปอีกแต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะ ส่วนใครที่คุ้นเคยกับองค์พระก่อนนึกองค์พระใครคุ้นเคยกับภาพพระเดชคุณหลวงปู่ผู้คนพอวิชาธรรมกายก่อนนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานะจ๊ะซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงดีเราจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจรักษากายประจราใจเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อจะได้ อใจเหมาะสมที่จะเป็นปัญน,นะรองรับอุนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากการที่ได้มีส่วนร่วมในการหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ด้วยทองคำยกชีวิตท่านจะเป็นชีวิตอมตะแม้ว่ากายอยากของท่านจะสลายไปแล้วแต่ท่านเหมือนมีชีวิตอยู่เป็นอมตะด้วยทองคำที่เราจะได้ ร่วมกันนำมาหลอ่อรูปเหมือนองค์ท่านเพราะนั้นใครที่นึกได้นึกถึงพระเดวคุรหลงปู่ได้และก็ง่ายกว่าการนึกอย่างอื่นการนึกถึงภาพท่านเลยการที่เรานึกถึงท่านท่านก็จะนึกถึงเราด้วยแล้วก็จะนำเราเนี่ยไปไว้ในกลาง พระธรรมกายของท่านก็ะจะกลั่นให้กายพาจาใจไร้ใสสะอาดบริสุทธิ์เชื่อมสายบุญท่านแล้วก็ตรึงเลาติกับพระรันราัยในตัวได้ดังนั้นเราถนัดอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะนึกถึงท่านไปด้วยจะภาวนาสัมมาอร่างไปด้วยก็ได้ไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร แต่เขาต้องทำใจให้หยุดในหยุดหยุดในหยุดนิง่งในนิงน่งนิ่งในนิงน่งนิงน่งนิ่งนมนมเบาเบาสบายสบายผ่อนคลายประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แรก ของภาษาแห่งการเข้าถึงธรรมเราก็ได้มีความตั้งใจที่ดีที่ใจภาษานี้เป็นภาษาแห่งความสมปรารถนาของเราที่ได้กเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ ชีวิตของเรานี่มีสาระแก่นสารเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ช่วงเวลาของชีวิตที่เรามีอยู่น้อยนิดนี้ให้เป็นประโยชน์จากการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพรระัตนตรัยในตัวเราจะได้มีที่พึ่ง ที่ระลึกภายในซึ่งจะทำให้เรามีความสุขอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก,ก่อนอบอุน่นแล้วก็จะปลอดภยัยภัยต่างๆทั้งในปัจจุบันภัยใ,ในอบายภัยในสังสารวัตรเพราะฉะนั้นก็ให้ลูกทุกคนตั้งใจฝึกฝนหยุดใจให้หยุดให้นิ่งๆ นุมๆเบาๆสมัยสบายๆช้าวนี้อากาศกำลังสดชัสดใสเย็นสบายเหมาะสมที่เลาผู้มีบุญทุกคนจะได้ประกอบความเบียนก็ให้ตั้งใจประกอบความเพียรในแกลงกล้าอย่างถูกหลักวิชาให้หลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ